สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาหาผึ้งเหมือนเดิมนะ พี่น้องนะ พอดีออกมาช่วยพ่อทำงานก็เลยเจอผึ้งน้องมันก็เลยพาเอานะ อิงทำไมไม่เอาท่อใหญ่เหมือนเมื่อวานปะ มันหนักไงพี่ <coughs> ปีนดีๆนะเว้ย อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ อูฐเหรอ หูดอะไรนะ พี่ก็เรียกไม่เป็นวะ
อูฐผึ้ง
อูฐผึ้งไง
อูฐมิ้มไม่ใช่ผึ้ง
มิ้มอะ มันเป็นมิ้มนะ น้องว่ามันเป็นมิ้มนะ ไม่ใช่ผึ้งนะ เอาแล้ว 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่ ผมว่าสวยอยู่นั่นเนี่ย เอาให้เกลี้ยงเลยเนาะ เอ็งเอายาขึ้นไปกี่มวนนะ มวนเดียว หมดแล้วนะ เสียดายอีรังข้างหน้านี่ เขาเอาไปก่อน รังนั้นใหญ่กว่ารังนี้นะข้างหน้า เอาเองทิ้งแล้วจะเอาอะไรจุดอ่ะ อ๋อ <laughs> ไม่มีไฟแก๊สนะ
โอ้ย จะไปโดนยาแมวดิ เนาะ หนักเลยดิ
ต่อใหม่เลย หมดแล้ว รังเมื่อวานก็ใหญ่นะเนาะ พี่ว่าจะปิ้งอยู่ ไฟหมดก่อน
ได้
จับห่างๆหน่อย เอาไว้จับ อู้งามนะ ป๊าดโธ่อย่างสวยอ่ะ งาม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  นี่มาแล้ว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 
พอยาตกลงเลยอะ ฮะ
ตกมาแล้วมั้ง <coughs> ไม่เห็นวะ
รับหน่อยรับหน่อย กล้ารับไหม
ไม่กล้ารับ ค่อยๆลงมาดิ เองเอา
ไฟไม่แข็ง ไอ้ห่า
เองทิ้งกันไกลก่อนนะกันไกลทิ้งมาก่อน
ทิ้งไม่ได้
มาทิ้งมาหากูเนี่ย นะเดี๋ยวน้องเป่าให้ดูนะ เอาออกให้หมดเลยเด้อ
ไม่มันเปียกต้องมาม้วนใหม่มาด้วยเนาะ
อยู่ไหนล่ะ
ข้างล่างข้างล่างเลยเหรอ เห็นไหม
เดี๋ยวเอายาก่อน ทางนี้ด้วย เคลียร์ออกไปเลย
เอาเหี้ย
โอ้สวยว่ะ รังนี้ยังสวยเลย ถือดิ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปขึ้นหน้าปกนี่ เอาทิ้งยาด้วยดิ เอายาวางก่อน เออแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ชอบนะครับ ในการหาผึ้งหรือว่า ยังไงก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ไปหาอีกก็ คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผม รังนี้ถือว่าสวยนะ นี่เป็นการเอาผึ้งนะครับผม เอามิ้มนะ ไม่ใช่ผึ้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ